ว้าว ของ UGC Unlimited ชิ้นนี้น่ารักมาก ต้องถูกใจน้องผู้หญิงแน่นอนเลย กับหมวกคิตตี้สับปะรดนั่นเอง มีจำกัดชิ้นนะคะ คือ 3,000 ชิ้นนั่นเอง เดี๋ยวพี่แป้งจะพาไปดูรายละเอียดและ map ที่ต้องเล่นกันเลยค่ะ และ map นี้นะคะ เป็น map ที่น้องๆจะต้องเข้าไปเล่น เดี๋ยวพี่แป้งจะอธิบายให้ฟังค่ะว่าจะต้องเล่นยังไง และจะทิ้งลิงก์นะคะ map นี้ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมเลยค่ะ เราไปดูวิธีการเล่นกันเลย ซึ่งตัวพี่แป้งนะคะเข้าไป Discord ของเขานะคะเพื่อไปดูรายละเอียดนะคะว่าเฮ้ยจะต้องทำยังไงถึงจะได้ของชิ้นนี้ ซึ่งของชิ้นนี้นะคะจะมาในวันที่ 4 มิถุนายนนะคะ เวลาตี 2ของบ้านเรานั่นเอง ซึ่งสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือการล่าสมบัติในร้านอาหารของ map เขานั่นเองค่ะ ซึ่งหากไม่ได้ของชิ้นนี้ไม่เป็นไรนะคะเพราะเขา spoil บอกว่าจะมีของฟรีชิ้นอื่นอีกนะคะน้องๆ และก็จะเพิ่มสต็อกมากขึ้นด้วย ยังไงก็ติดตามช่องพี่แป้งไว้นะคะ เดี๋ยวพี่แป้งจะรีบมา spoil เลย เพราะตัวพี่แป้งก็จะอยู่ใน Discord ของเขา เพื่อจะรอดูว่าเฮ้ยมีของฟรีอะไรมาแจกอีก วันนี้นะคะพี่แป้ง spoil เยอะมากๆเลย อย่าลืมมาดูกันค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย